สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะแม่แม่ค่ะนู่นดอกคูณอยู่ข้างหลังพ่อควานนะคะ อยู่ตรงนู้นแม่แม่ค่ะนี่ว่าจะพาน้อง
กลางในแบบนี้
เล่นน้ำนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ จะลงเล่นน้ำก่อนนะคะแม่แม่ขาแล้วก็จะไปอยู่ร่มนะคะ ที่เราเคยอยู่เนาะแม่แม่ขา นี่ ยืนอ้วนๆใกล้แปลงหญ้าน้ำลายไหลไปด้วย ยืนไปด้วยแม่แม่จ๋า <laughs> ดอกคูณ ว่าจะพาน้องลงเล่นน้ำคลองนะคะแม่แม่ขาแถวนี้เนาะเพื่อให้น้องผ่อนคลายนะคะแม่แม่ขาให้น้องผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวพ่อควานของเราก็จะ ดูอีกทีนะคะแม่แม่ขาว่าลงตรงไหนได้บ้างนะคะแม่แม่ขาเพราะว่า มีความชันอยู่แม่แม่ขาสูงพอสมควรกลัวน้องขึ้นไม่ได้เพราะน้องตัวโตด้วยคุณแม่ขา น้องตัวโตแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น้องอ้วนคุณแม่คะเวลาขึ้นลงก็จะยากหน่อยลำบากหน่อยเนาะคุณแม่คะเดี๋ยวเดี๋ยวมารอรับชมนะคะ ว่าจะลงตรงไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานไปเอาน้องมาก่อนนะคะแม่แม่คะ ให้พ่อควานไปเอาน้องมาก่อนเนาะแล้วก็ให้พ่อควาน อ่า สำรวจดูนะคะ ว่าลงตรงไหนได้นะคะคุณแม่คะแปลงอ้อยของเราก็อยู่ข้างๆน้องดอกคูณเลยแม่แม่คะ นี่แปลงอ้อยอยู่นี่นะคะแม่แม่คะอันนี้ก็น้องดอกคูณเนาะ จะพาน้องนี่นะคะร่มน้องนะคะแม่แม่ขาที่น้องเคยอยู่นะคะ แต่ตอนเช้าให้น้องได้อ่ะ รับแสงแดดเนาะแม่แม่ขาก็เลยยังไม่ให้น้องเข้าร่มเนาะก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะอ่ะอากาศเริ่มร้อนนะคะ ก็จะพาน้องเล่นน้ำนะคะแม่แม่ขาพาน้องเล่นน้ำเสร็จก็ไปอยู่ที่ร่มนะคะ โดยการอ่ะโดยเราก็ขนสับปะรดมาให้น้องด้วยนะคะคุณแม่ขา นี่นะคะขนมาให้น้องนะคะ ประมาณห้าต้นได้นะคะแม่แม่ขาเพราะตอนกลางคืนน้องกินเยอะมากแม่แม่ค่ะน้องกินเยอะมากเนาะก็เลยอ่าตอนเช้าให้ อ่าตอนเที่ยงนะคะให้ปริมาณอ่ะปริมาณที่พอ สมควรนะคะแม่แม่ขาไม่มากไม่น้อยนะคะ ให้น้องทานไปเรื่อยๆเนาะคุณแม่ขาสับปะรดนี้ก็น้องเอามาเนาะพ่อควานแม่ควานเอามาใช่ไหมคะคุณแม่คะ ก็ อ่า บ่ายๆก็เอามาให้น้องอีกนะคะบ่ายๆก็เอามาให้น้องอีกนะคะแม่แม่ค่ะ ดอกคูณมาเร็วๆมาเร็วๆเดินมาแล้วแม่แม่ค่ะเดินมาแล้ว ตัวโตของเราเดินมาแล้วแม่แม่ค่ะ รู้หรือเปล่าว่าจะได้โอ้ยโอ้ยคุณแม่ค่ะดู ดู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 ใช้งวงคุณแม่ แอบดูแอบดู จะได้เล่นน้ำไหมเนาะจะได้เล่นน้ำไหมเนาะอาจจะคิดอย่างนี้นะคะคุณแม่ค่ะ เพราะว่าแอบดูนะคะ ว่าเห็นน้ำนะคะ เห็นน้ำก็เลยแอบดูนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานหาที่ลงก่อนนะคะแม่แม่คะ นั่นสิ จะลงได้ไหมเนาะ <laughs> ลงได้แต่จะขึ้นได้ไหม มาเร็ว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 โอ้ โอ้ดูเด็กดีใจจะได้เล่นน้ำแล้วจะลงได้ไหมเนาะ <laughs> จะลงได้ไหมเนาะแม่คะทำไมตัวใหญ่จังเลย น้องวัวก็คือแบบ มีแต่คนมองดอกคูณ น้องวัวคือมองดอกคูณทุก ตัวเลยคุณแม่คะค่อยๆลงนะลูก ค่อยๆลง ลงได้อยู่แต่จะขึ้นได้ไหมแม่แม่แค่นั้นเอง
ลงได้จะขึ้นได้ไหมนี่ นู่น แอบข้างวะ
ได้ไหมดอกคูณ
ตอนขึ้นจะขึ้นได้ไหมนี่
จะขึ้นได้ไหมเนาะดอกคูณเนาะ ดูพอควันออกหน่อย
ตอนขึ้นจะขึ้นได้ไหมไม่แค่นคอทางตู้
ดู ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไปขึ้นฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นจะไม่ชันเท่านี้ดูดูดู ไม่ไม่ ไป
มันเป็นไหนจอบกู จอบตรงจอบ
เอาร้อนร้อนร้อนลงเลยเราโอ้ อันนี้อากาศร้อนมากไหมแม่คะร้อนมาก กินน้ำก่อนนะเดี๋ยวคุณกินน้ำ เราไม่ได้เอาจอบมานะคะแม่แม่คะถ้าอย่างนั้นก็ทำเป็นเป็นให้น้องลงได้นะคะแม่แม่คะ แต่คุณมองว่าพ่อควานทำอะไร ทำให้มันขยายคุณแม่คะให้มันขยาย ขยายจะได้แบบ ขึ้นง่ายๆโอ้โหคุณแม่กัน โอ้โหโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ นอน นี่โอ้ นี่ สนุกมากได้เล่นน้ำดูดูดูนอนเอาเลยไหมแม่คะ หมุนเป็นนาฬิกาเลยเอาเอา ดูนะดู นี่นี่ดูเห็นแต่ท้องกลมๆนะคะแม่แม่คะ น้ำนี้ไม่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะพ่อควานเนาะก็อยู่ประมาณ แบบไม่มิดดอกคูณนะคะโอ้โหนี่นี่ <laughs> สนุกมาก โอ้สนุกมากคุณแม่คะดูดูดูขาดูขา โอ้
ถอยถอย
ไปไหนเนาะจะเดินไปไหนเนาะ
ถอยเลยถอย ถอย อี
ไม่สนด้วยไม่ไม่ไม่สนด้วยจะไปไหน
ถอย
จะเดินไปไหนเอาเดินไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปดูกันดอกคูณจะไปไหนเนาะ ดอกคูณจะไปไหนมานี่แล้ว ดอกคูณ มาเร็วนี่นี่นี่ โอ้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ นี่ น่านโดนดุแล้ว <laughs> สนุกมากเหมือนเด็กน้อยมากเหมือนช้างเด็กมากคุณแม่คะ ดูดูขาซะก่อนดูหัวซะก่อน เห็นแต่พุงตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ถ่ายคลิปแก่ๆโดดเซ็ง ติ๊กต็อก
<laughs> ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยคุณแม่คะ
ประมาณเกือบหนึ่งนาทีเกือบหนึ่งนาที
บอบบี้ให้จีตัดออน
เออ โดดเซ็ง
ไหนสนุกสุดสนุกสุด มันสุดไหมไหมคะ
พอได้ พอได้ลงแล้วก็ไม่อยากขึ้น
ใช่ดอกคูณอ่ะถ้าได้ลงแล้วไม่อยากขึ้นเลยนะคะแม่คะอยากนอนแช่อยู่ในอยู่ในน้ำอยู่อย่างนั้นนะคะไม่อยากขึ้น
ถอยถอยถอย
นั่นแอบหนีไปไหน
ถอย
แอบเดินแอบเดินไปไหนแอบเดินไปไหน
พอไปเต็มถึงแล้วก็
ดอกคูณพ่อลงไปแล้วนะดอกคูณนะ เดี๋ยวพ่อลงไปนะ มาเร็วมาเร็ว ไปทางนู้นไม่ได้ไปทางนู้นไม่ได้ไม่ต้องมาชูงวงเลยลูก ถอยถอยถอย ดูนะคะดูไม่อยากไม่อยากฟัง ไม่ฟังพ่อไม่อะไรพ่อคุณแม่คะถ้าได้เล่นน้ำแล้วไหนขัดใจ ขัดใจคุณแม่คะดู หนูอยากไปหนูอยากไปแล้วพ่อไม่ให้ไปดูนะคะดู ไหน <laughs> พ่อควานไม่ให้ไป ไหน นอนอีกแล้ว นอนเก่งมาก
ในรอบหลายเดือน
ไม่เคยอ่ะ นานแล้วแม่แม่คะที่ไม่ได้ให้น้องลงแบบนี้เนาะแม่ค่ะเพราะว่า
เกือบปีแล้ว
น้องน้องไปหาแฟนมาคุณแม่คะช่วงแรกก็ต้องทนุถนอมใช่ไหมคะคุณแม่คะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ
โอ้ปลาอยู่ในหลังดอกคูณ
ไหน
นู่นไง
โอ้มีปลาด้วยเอาเออได้ได้ได้
ลูกปลาเล็กๆ
มาเร็วมาเร็วโอ้โหนี่พ่อลงไปแล้วพ่อลงไปแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามา พอแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นไหม
พอแล้วพอแล้ว หน้าตา หน้าตาคนไม่อยากขึ้นนะคะแม่แม่ค่ะดูดูดูไม่อยากขึ้นไม่อยากขึ้น ขานี่ยังลากอยู่ ไม่อยากขึ้นไม่อยากขึ้นโอ้ ไหน <laughs> มาเร็วมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ลูก วันนี้น้ำ ดำหมดแล้ว มานี่มานี่ไปไหน พ่อควานของเราใช้ตะขอเพื่ออ่ะ อันนั้นน้องเฉยๆนะคะแม่แม่ค่ะเพื่อให้น้องทำตามเนาะเพราะบางทีน้องดื้อคุณแม่คะเราก็ต้องมีตะขอไว้ป้องกันตัวเองใช่ไหมคะคุณแม่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแม่แม่คะยังไม่อยากขึ้นคุณแม่คะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูนะคะดูไม่อยากขึ้นไม่อยากขึ้นจะขึ้นได้ไหมเนาะดอกคูณเนาะ
ที่ไอ้จอบติปิก
เดี๋ยวมาทำทางให้น้องลงใหม่เนาะแม่แม่ค่ะเพื่อให้น้องขึ้นง่ายๆนะคะ ได้ไหมลูก ค่อยๆนะคะ อึบอึบเร็ว อึบเร็ว เร็ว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 อึบนี่ <laughs> เร็วลูกเร็ว ตัวใหญ่ก็จะขึ้นยากคุณแม่แล้วทางเล็กนะคะทางเล็กก็ขึ้นได้
ทางทางมันแคบ
ทางมันแคบเร็วเร็วเร็วอึบอึบ อึบไม่ไหว มันอึบไม่ไหว มันอึบโอ้มันอึบไม่ไหว อึบเย่ เย่ไปแล้วไปแล้วอารมณ์ยังอารมณ์ยังอยากเล่นอยู่ไหมแม่คะ ไปไปดูดูยังยังยังอะไรอาวรกับน้ำอยู่ <laughs>